สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ID2020 ID2020 เป็นระบบแสดงตัวตนของมนุษยชาติ ในสังคมในประเทศแล้วก็ในโลก ที่จะเปลี่ยนจากระบบการใช้กายภาพเช่นกระดาษ แผ่นพลาสติก บัตรเครดิต เช่นหนังสือเดินทางเป็นกระดาษ หรือว่าบัตรเครดิตเป็นพลาสติกต่างๆ จะถูกเปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอลซึ่งจะเชื่อมโยงกับการพิสูจน์ตัวตนแบบใหม่แบบดิจิตอลเช่น การสแกนดวงตา การสแกนลายนิ้วมือ การสแกนใบหน้า โดยจุดประสงค์ของระบบนี้อ้างว่าเพื่อความสะดวกรวดเร็ว ถูกต้องแม่นยำในสังคมอนาคตซึ่งเป็นสังคมแห่งระบบดิจิตอลระบบ 5G ระบบอินเทอร์เน็ต ซึ่งเขาบอกว่าสาเหตุที่ต้องทำเพราะว่ามันจะเป็นความสะดวกรวดเร็ว ไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจการซื้อขายแต่เป็นเรื่องของการเมือง เรื่องของสิทธิการเข้าถึงบริการทางสังคมต่างๆมากมาย และเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่พูดลอยๆนะครับ เพราะว่ามันได้ถูกกล่าวครั้งแรกๆในสื่อหลักๆของโลกเมื่อประมาณปี 2016 ที่กล่าวในการประชุมสหประชาชาติเมื่อ 2016 ในเดือนพฤษภาคม เขามีเป้าหมายอย่างไรในการทำให้โลกเราเนี่ยต้องใช้ระบบ digital ID ก็คือไม่ใช่ระบบกระดาษ เขาก็อ้างว่ามันมีข้อเสียเปรียบต่างๆมากมาย เช่น เขาบอกว่า1ใน5ของประชากรโลกเนี่ยยังไม่สามารถแสดงตัวตนของตัวเองได้อย่างเพียงพอ แล้วก็ทำให้ขาดโอกาสในการเข้าถึงระบบสาธารณูปโภค โรงเรียนหรือว่าการป้องกันตัวเอง หรือว่าการความระบบยุติธรรมอำนวยความสะดวกของรัฐบาลในประเทศนั้นๆ จึงจำเป็นต้องมีการปรับปรุงพัฒนาระบบ ID ขึ้นมาระบบแสดงตัวตนขึ้นมา โดยเขามีเป้าหมายว่าพยายามจะจัดเตรียมเป็นทางกฎหมายจริงๆเนี่ยประมาณในปี 2030 ก็คืออีกประมาณ 9 ปีข้างหน้า โดยผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนั้นน่ะซึ่งผู้ที่เข้าร่วมในการประชุมในครั้งนั้นน่ะก็มีทั้งผู้นำตัวแทนของบริษัทเอกชน ตัวแทนของรัฐบาล องค์กรระหว่างประเทศ NGO นักวิเคราะห์นโยบาย นักคิดของโลกทั่วโลกเลย เพื่อจะมาระดมสมองกัน วางแผนเพื่อจะเดินไปสู่ระบบ ID ดิจิตอลขึ้นมา เมื่อก่อนใบขับขี่เอ่ยหรือว่าบัตรประจำตัวประชาชนพาสปอร์ต บัตรทำงานเอง แล้วก็บัตรเข้าตึกอาคาร หรือว่าบัตร credit card บัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือว่าตั๋วรถขนส่งมวลชนต่างๆ ก็จะต้องถูกเปลี่ยนถูกพัฒนาการเป็นระบบดิจิตอล เช่นการไปเที่ยวการจองตั๋วโรงแรม จองตั๋วเครื่องบิน การทำธุรกรรมทางการเงิน การจ่ายค่าไฟค่าน้ำค่าโทรศัพท์ การซื้อของออนไลน์ การเสียภาษี การติดต่อโรงพยาบาลทุกอย่างจะต้องถูกเปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอลขึ้นมา แต่มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียก็คือว่าเขาก็มีการตั้งข้อสังเกตและตั้งข้อสงสัยว่าในข้อดีมันก็จะมีข้อเสีย เช่น ข้อมูลต่างๆก็จะถูกสะสมถูกเก็บไว้กับรัฐบาลในประเทศนั้นๆ หรือว่าองค์กรที่เกี่ยวข้องนั้นๆ เช่นบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ ซึ่งเขาสามารถเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการศึกษาพฤติกรรมของเรา อย่างน้อยๆก็คือเอาข้อมูลพวกเราเนี่ยไปศึกษาดูว่า ข้อมูลคนเนี้ยทำอะไรบ้าง ชอบอะไรบ้าง กิจวัตรประจำวันเป็นอะไรบ้าง ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากที่ว่า ถ้าเกิดมันเป็นจริงขึ้นมาเนี่ย ข้อมูลส่วนตัวของเราทุกอย่าง ข้อมูลทางการแพทย์ คนนี้ป่วยเป็นโรคอะไร รักษาพยาบาลครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ตั้งแต่ตื่นนอนทำอะไรบ้าง กิจกรรมอะไรบ้าง ข้อมูลส่วนตัวของเราทั้งเรื่องของส่วนตัวข้อมูลใบขับขี่ รถยนต์ การทำธุรกรรม การรักษาพยาบาล การจ่ายภาษี การซื้อของออนไลน์ ทุกอย่างจะเป็นข้อมูลที่ถูกใช้ จะถูกคนกลุ่มหนึ่งเก็บของเราแล้วก็เราไม่รู้ว่าเขาจะเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปใช้ในทางที่ถูกต้องเหมาะสมหรือไม่ นี่เป็นสิ่งที่มีการหวาดกลัวกัน คนที่จะเก็บข้อมูลเหล่านี้เป็นแค่คนระดับบนยอดพีระมิดก็คือบริษัทชั้นนำที่เราไปซื้อของเขา เช่นบริษัทซื้อของออนไลน์ หรือว่ารัฐบาลของแต่ละประเทศ เขาบอกว่าข้อมูลเหล่านี้ สามารถเอาไปซื้อขายได้ด้วยเช่นกัน เคยมีข่าวว่าบริษัทบางบริษัทที่ทำธุรกรรมทางการซื้อขายออนไลน์ต่างๆเนี่ย ก็สามารถ หรือว่าโซเชียลมีเดียก็สามารถเอาข้อมูลของลูกค้าเนี่ย ให้ขายให้บริษัท อื่นๆอีกที่ต้องการข้อมูลต้องการรู้พฤติกรรม ของคนใช้โซเชียลมีเดียหรือว่า คนที่ซื้อของ ที่นี่หรือว่าคนที่ เดินทางที่นี่ท่องเที่ยวที่นี่ ซึ่งเขาบอกว่านอกจากจะไม่เป็นความส่วนตัวแล้วมันจะเป็นความ ไม่ปลอดภัยด้วยเช่นกัน และที่สำคัญก็คือว่าการทำให้ เป็น digital ID เนี่ยมันมีหลายวิธีที่ว่าทั้งสแกน ใบหน้าทั้งสแกนดวงตา ทั้งสแกนนิ้วมือ และอีกอย่างหนึ่งก็ที่สามารถทำได้เช่นกันก็คือว่าการฝังชิปในมนุษย์ ในอดีตนั้นคือเราเคยทดสอบแล้วก็ใช้การฝังไมโครชิปในแมวในหมามาแล้ว แต่ว่าอนาคตเราสามารถฝังชิปในมนุษย์ได้เช่นกัน ถ้าเกิดเราจะทำนะฮะซึ่งตอนนี้นาโนเทคโนโลยีสามารถทำได้แล้ว
Assuming one is available.
How does the optional RFID chip work?
Well, each of these devices that are injected have the capacity to also have a small chip. What that chip does is it has the unique serial number for each dose. It is designed so that there is no counterfeiting. It's designed so that we'll know exactly that the right dose hasn't expired. However, that chip only refers to the dose. There's no personal information, no patient information. It's simply like a barcode, only we know instantaneously where and when that dose has been used. That also helps public health officials know when there are outbreaks, have we vaccinated enough people in those areas? That technology is purely optional, however, and the U.S. government hasn't even decided if they're going to use it.
และที่สำคัญก็คือว่าโดยทฤษฎีเนี่ย เราสามารถทำให้เป็น digital ID โดยการ ฝังนาโนชิปเข้าไปในร่างกายมนุษย์ได้แล้วก็เลยมีการ สงสัยว่า วัคซีนโควิดที่เป็นระบบ mRNA เนี่ย มันจะเป็นเฟสแรกของแผนการที่จะ เข้าสู่โครงการ ID 2020 หรือไม่ อันนี้โดย ทฤษฎีสมคบคิดนะ แต่ถามว่า ตะกี้ดูคลิปก็รู้แล้วว่าในทางปฏิบัติในทางวิทยาศาสตร์ มันทำได้แล้วนะ นาโนเทคโนโลยีเนี่ยนาโนวัคซีนเนี่ย มันสามารถฉีด ฝังเข้าไปในร่างกายมนุษย์สามารถที่จะ สามารถที่จะเป็นการฝังนาโนชิป ได้แล้วที่สำคัญนี่คือสิ่งที่มีการกังวลว่า วัคซีน mRNA เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ แผนการนี้ด้วยหรือไม่ คนที่ได้ประโยชน์ก็คือว่าคนที่ควบคุมข้อมูล เพราะว่าคนที่อยู่บนยอดพีระมิดเขาจะรู้ข้อมูลคนประชากรโลกทุกอย่าง ตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนเข้านอน ข้อมูลการสังคม ใบขับขี่ โดนปรับครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ รักษาพยาบาลครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ไปเที่ยว ต่างประเทศครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ จ่ายภาษีเท่าไหร่กี่บาทวันที่เท่าไหร่ด้วยนะ ระบุดีเทลรายละเอียดยิบย่อยได้ซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่เขากลัวว่าการฉีดวัคซีน นาโนเทคโนโลยีเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของแผนการด้วยหรือไม่นะครับก็คือเป็นสิ่งที่ พวกเราจะต้องจับตากันดูว่า ในอนาคตที่เขาต้องการจะผลักดันให้โลกเราประเทศเรา เป็นสังคมดิจิทัลออนไลน์ที่ดูเหมือนทันสมัยก็ดีแต่ว่า ทุกอย่างต้องมีการตรวจสอบด้านร้ายด้วยเช่นกัน อนาคต ที่คนกลุ่มหนึ่งบนยอดพีระมิด ต้องการทำโลกให้ดีขึ้นแต่ขณะเดียวกันเขาก็ต้องการ สร้าง ลูกทาสของเขาขึ้นมาด้วยหรือไม่พวกเราคนทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นลูกทาสของนายทาสของคนไม่กี่คนบนยอดพีระมิดจริงหรือไม่ แล้วก็ความเป็นจริงเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์ทำได้ไหมทำได้จริง เราก็ต้อง มาศึกษากันดูว่าอนาคต ของโครงการ ID 2020 จะเป็นอย่างไร และจะจบลงอย่างไรนะครับใครจะเป็นคนที่ได้รับประโยชน์สูงสุด ใครจะเป็น ลูกทาสสมัยใหม่ที่ต้องผูกด้วยตรวนของดิจิตอลซึ่งจะมี คนสอดแนมสอดดูสอดส่องพฤติกรรม ตลอด 24 ชั่วโมงตลอดเดือนตลอดปีนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่น่าสนใจในโลกอนาคตนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบพระคุณมากที่ ดูจนจบนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ